มวยไทยเจ้าพระยานะครับ โดยศูนย์อนุรักษ์มวยไทยจากอำเภอสรรคบุรีนะครับ โดยการนำของท่านสจ.จักรชัยสิงหรัตน์นะครับ วันนี้ ได้
เชิญท่านจำลองโกสุขผู้ราชการจังหวัดชัยนาทได้เปิดกรวยถวายความเคารพขอกราบเรียนเชิญครับ ครับขณะนี้ผู้อัญเชิญถ้วยพระราชทานได้ถ้วยพระราชทานขึ้นประดิษฐานยังโต๊ะหมู่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงพระกรุณา
ในเทศกาลห่วงเข้าพรรษามาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2541 และในปีพุทธ
ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง คณะกรรมการจัดงาน ท่าน
มานานในเทศกาลวันเข้าพรรษาทำการแห่เทียนถวายวัดธรรมมีผู้คนล้นหลามเป็นที่เชื่อถือเรื่องลือชื่อนามจงประสบความ
เคเควเค เสื้อแดงแต่เป็นพม่าเคเคเคเสื้อแดงแต่เป็นพม่าชื่อแดงอย่างเดียวออกมาเอาวะทุยามาเดเอาวะทุยาเฮ
<laughs>
มหานครนะครับคือเรือกลไฟลำแรกของคนไทยที่ต่อขึ้นใช้เองนะครับคือเรือพระที่นั่งสยาม
และใน รายการของวันนี้ ก็เป็นเรือสองฝีพายนะครับเที่ยวแรก สิวครจะพบกับ เรือธนะคู่ที่สอง พบกับวันนี้ โรงเรียนศรีสโมสรวิทยานะครับหนองมะโมพิสูจน์ได้เห็นแล้ว เดี๋ยวคะแนนก็จะประกาศเป็นทางการที่เวทีใหญ่นะครับ แล้ว